โอ้ยผักขายหมดรถอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ไปตัดก่อนแล้ว ทำลงแผลลูกกระจุยกระจายหมด
เออ
แล้วแต่น้อยบนที่บ่ายนี่เลย
ฮะ
โอ้น้องชายบนที่บ่ายเลย น้องชายเขา
คนไหน
เขาไม่โกเนี่ย
เอา ไปเลยครับ
ใช้ดันไปไหน
เฮ้ย กระบอกนี้เอาอยู่ดิ
เอาว่า
เดี๋ยวเอาไมโครยกใส่ตรงนั้นเลย เดี๋ยวผมถอยตูดมาตรงนี้
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
ยกกระบอกทั้งหมดเลย กระบอกทั้งหมด เอาไปโคยกขึ้นไป
เดี๋ยวผมดันอันนี้ก่อน ดันกระบอกก่อน เดี๋ยวเอากระบอกไปด้วยเลยครับ เออนั่นละ จะหล่นไหมเนี่ย อันนี้จะไปช่างเลยป่ะ ช่างเลยยัง
ทั้งพร้อมกัน
ฮะ
ทั้งพร้อมกัน
เอาไม่ใส่ไปเยอะหน่อยเนี่ย อ๋ออันนี้มันเป็นของรถตักต่างหาก ใช่ไหม
คนละส่วน
ฮะ
มันคนละส่วนที่เขาขายให้เรา
นั่นดิหัว
มันคนละส่วน
คนละส่วน
เพราะรถก็คือรถ ตักก็คือรถตัก
อ๋อ อ๋อ
อะไรที่เขาขายให้ก็ส่วนอะไร
อ๋อ
พวกเครื่องพวกเกียร์ มันมีเครื่องดีๆกับเกียร์ลุง เขาได้ไป
ที่ไหน
เนี่ยรถเนี่ย
เกียร์ของอะไร
โอ้โหเปล่า ไม่เลย
ยอดเลย โคตรร้อนอ่ะ โอ้ เอาไปซ่อมใช้ได้นะเนี่ย เนาะเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรเนาะ
ไม่ต้องซ่อมพี่เพราะมันไม่รั่วเลย
ฮะ
มันไม่รั่วนะ
ไม่รั่วเหรอ
ไม่ใช่อะดิกระบอกมันไม่ได้รั่วเลยนะ ไปถึงก็ยกใส่ได้เลยอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ว่ากระบอกซีลเซินเยิ้มเมื่อไหร่ล่ะไม่เยิ้ม
แดดร้อนมากเลยครับ กระบอกนี้ซื้อเป็นกิโลเลยครับกระบอกไม่ได้เหมา ซื้อไปเป็นกิโลไปเลย โอ้100,000พอดีเลย บนรถอะ คุ้มอยู่เนาะ ฮะ ไม่รวมตัวนี้นะ100,000ไม่รวมกระบอกพวกนี้นะ
ก็เปลี่ยนนี่ก็แล้วตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
ก็เปลี่ยนตรงนี้ก็แล้วตรงนี้ดีกว่า
เอาเปลี่ยนคันนี้นะ โอ้ใหญ่เกิน ทั้งใหญ่ทั้งสั้น ไปช่างไป เป็นจะหล่นปะ มันจะหล่นไหม
ต้องรัดนะครับตีรัดไม่รวมหรอก เพราะมันหนัก
ไม่น่ารัดไม่น่าหล่นละมั้งเนาะ เอาไว้นี่แหละ ไม่ใช่พูดถึงกระบอกเนี่ยไม่หล่นแล้วเนาะ มันหนักอยู่นี่
ดีถ้าเป็นหัวเหล็กเมื่อกี้นี่
ฮะ
ดีทับขาเมื่อกี้ข้างล่าง ดีเป็นหัวเหล็ก
อะไรนะ
ทับนี่มาทับเลย
ทับขา
ดีเป็นหัวเหล็กอย่างนั้น้
โอ ไปเดี๋ยวเราไปชั่งครับ แกบอกว่ากระบอกหล่นทับขาเมื่อกี้ดีว่าเป็นหัวเหล็ก อู้หนักหน้าได้นี่ เดี๋ยวเราจะไปรัดสเตย์ตรงที่ร่มๆนั่นแหละ อ่ะ โอ้ ผมจ้าง300ให้ครับ ฮะ ครับเป็นบ่
ครับไม่เป็น
โอ้
ลองหัดดู
ตาย วันนี้ป้าเชิญมา
เคยครับตะพ่วงคาง
อยากมา ดูงานครับ แกว่าจะ ตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อครับสำหรับ12ล้อ <laughs> ต้องลองดูก่อนหนักไหม ประมาณเท่าไหร่
กลางไงถูกเนาะเดี๋ยวเตะ
แต่ผมว่ามันหนักหนาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปชั่งแล้วเราไปหารมรัดเนาะ อู้ไม่หนักเลยอ่ะป๋า ประมาณ4 ตันได้นะนี่ เดี๋ยวลองดูครับนู่นแหละไปชั่งดูก่อน รู้เลยว่าเท่าไหร่ น้ำหนักรถ อุ้ยเบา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  โอ้มันโยกได้ด้วยเลยเนี่ย เมื่อกี้ได้เอาไม้มาบ้างไหม คอนไม้อะ
ไม่
ไม้ยาวมั้ยอะ
อยู่บนรถ
โอ้ แน่นอนแฮะ เด็กรถคนใหม่ไม่ธรรมดาครับ <laughs> ตึงมั้ล่ะ
ถึงแล้ว
ฮะ
เวลามันวิ่งคือยกเข้าไปนั่นแหละ
เอาอีกไหมอีกจะหน่อย อีกจะหน่อยป่ะ โอ้ มันจะลอยดินี่เมื่อกี้อ่ะ อันนี้มันลอยเลย อัดไกลๆนี่ดีป่ะวะ เนี่ย อัดลงไกลๆเนี่ย เนี่ย เนาะ
มันไม่มีแรงดึงเลย
ฮะ
มันไม่มีแรงเวลาเราดึง พวกนี้มันไม่ไหว
อยู่ปะ เอา ถ้ามันวิ่งวิ่งไปมัน ผิดพลาดอะไรก็ต้องโทษนี่แหละครับ มันจะเลี้ยวโดนหรือเปล่าล่ะนะ ฮะ ต้องโทษป๋าเชิญนี่แหละนี่เอาตรงนั้นไม่ได้ป่ะป๋า เอาใกล้ๆเลย เออข้างในนั่นแหละเออนั่นแหละ เห็นไหม ครับ ตัวนี้มีล็อกโซ่ครับ โซ่นี้ล็อกไปฝั่งโน้น ตัวนี้ใช้โซ่ตัวเดียวตัวบนไม่ต้องครับ พวกคานบนมันดูมันลง กระปุกพวงมาลัยมันก็ลงล็อกของมันอยู่แล้ว ตัวบน ส่วนตัวนี้ อันนี้ล็อกล้อไปเลยครับมาให้มันโดดนี่ แน่นยังนี่ ฮะ แน่นอะไรผมยัง ดันได้อยู่นี่เห็นไหมนี่ พอแล้ว
เอ้าดันได้
พอแล้วพอแล้ว โอ้ยเนาะ โอเค รับประกันไหมครับ ฮะ
รับประกันพ้นร้านอยู่
รับประกันไหมนี่
ครับ รับประกันพอพ้นร้านอยู่
นี่ครับ ดูครับฝีมือปลาเชิญนะครับทารัตครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ อันนี้มีกระบอกกระบอกนี้ไม่น่าหลุดหรอก <coughs> กระบอกนี้หนักอยู่ ฝั่งนี้ สเตย์ห้อยไปข้างล่าง ยึดไว้ นี่โซ่ครับ นี่โซ่นี้มันจะหลุดไหมวะเนี่ย วิ่งวิ่ง ตัวนี้ ไม่น่ามีปัญหาเนาะแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วข้างบนพวกนี้มันล็อกดีแล้วนี่ มันคงไม่ตกหรอกเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ล้อนี้ล็อกไว้ อันนู้นล็อกไว้ นี้หล่นไปก็น่าจะโดนตัวนี้เกาะตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ อันนี้พวงมาลัยก็ล็อกไว้แล้วนี่เนาะ ใช่ไหม นี่ นู่นชนล้อ
จะมาหลังไหมมันมีโอกาสมาข้างหลังได้ไหม
ฮะ โอกาส ไปข้างหลัง ไม่ได้ครับเพราะว่ามันล็อกตัวนี้ไว้ด้วยนี่ นี่มันชนไว้แล้วนี่
ข้างๆว่าไม่มีโอกาสไปหรอก
ครับ โอ้ยมันไม่ไปหรอก โอ้คุ้มมากเลยเนี่ย
เป็น
ชุดเนี้ย100,000
เป้าใหญ่ด้วยนะ
ทั้งสองชุดเนี่ยคานหน้าคานหลังสองชุดนี้ โอ้ คุ้มเลยครับ
มีแต่สองเป้าด้วย
เฉพาะแหนบเนี่ยก็ขายได้เยอะแยะแล้วนี่ นี่ไปขายชุดนี้10,000ได้เลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ทั้งแหนบแล้วก็คานเนี่ยล้อเนี่ย 15,000ยังได้เลยเนาะ
ผมเสริมขางมาสองแผ่นนะซื้อแหนบมุดเป็นหมื่น
ครับ โอ้ แจ๋วเลย ไป
เสริมแหนบครับ
เดินทางเอา
น็อต
โอเคครับ เราเดินทางได้ครับ ไปทางอีกไกลครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม